เอาแล้วคนดูก็สวัสดีแฟนคลับทุกคนกันด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Dom_Thai หรือว่ามิคุงท่านเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำ challenge ก็คือ ไล่แบก raid อะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่เพนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมลงเพนไม่เป็นอีอี วันนี้เราจะมาแบก raid แต่ละคนกันนะครับ ในโลก2หาคนไปทั่วนะครับ เราจะรับแบก raid ฟรีนะครับ raid ทัน raid กัด raid อะไร blah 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 อะไรได้หมดเลยนะครับนะ ภายใน 5 ตาเท่านั้นนะครับ ลงซ้ำได้นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาที่โลก2กันแล้วนะครับ คนดูนะมาโลก2แล้วแต่คือรู้เราต้องไปดูที่ summon เลยนะครับ ว่าตัวอะไรขายเดี๋ยวเราก็จะไป แบก raid กันนะครับนะ ซึ่งน่าจะมีคนขอแบก raid หาคนแบก อันนี้มัน เซิร์ฟอังกฤษนี่หว่าไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บ ก็ตอนนี้เราก็เจอเซิร์ฟไทยแล้วนะครับ เนื่องจาก ผมรีเซิร์ฟไปประมาณ 19 ล้านปีนะครับกว่าจะเจอนะครับนะ มาเดี๋ยวเรามาพิมพ์กันเลยนะครับว่ารับแบก raid ฟรี รับแบก raid ฟรี ครับ ไม่มีการแลกตัว อ๋อคราวนี้เราก็พิมพ์ไปแล้วนะครับ ว่ามันจะมีใครมาให้ผมแบก raid ไหมครับ อ๋ออันนี้ลง raid แล้วครับ ลง raid อะไร
A few moments later.
การโจมตี เอา เอา โอ้กูโดนเกลียนไอ้กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน ว่าแต่กูเซตเทียอะไรของกูเป็นเนี่ย นาราชานี่ใส่ออฟเลยวะ งั้นตัดไปตอนที่มันจะมีคนให้ผมแบก raid กันเลยนะครับ ไป คนดูซึ่งตอนนี้เราก็ได้คนลง raid นะครับ ชื่อว่า raid กัดนะครับนะ ซึ่งผม จะไหวไหมนั่นแหละนะฮะเราก็ไปดูกันอีกทีเลยนะครับ ไป ตอนนี้เราก็เข้า raid ของกัดแล้วนะครับนะฮะซึ่งเป็น map โคตรโล่งโก้งโก้งก้างกว้างเลยนะครับนะ จะวางตัวเงินตรงด้านหลังนะครับนะเนื่องจากมันเป็น สไตล์บราซิลของผมนะครับนะ วางไอ ชื่อเคียอะไรวะชื่อ ผู้ช่างไม่เห็นเถอะ ผมไม่เข้าใจว่าไอตัวปืนเนี่ยไอที่มันเป็นตัวขอพรเนี่ย คือผมไปขอพรเว้ยแล้ว มันค่าวาง11 ล้านแล้วดู damage เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ต้อง up speed วากอนไปเลยนะครับ แล้วก็วางโกคูไว้ด้านหลังดีกว่า กันไงเขาเรียกว่าการกันไงน้อง ซึ่งถามว่าเราจะเล่นหน้าได้ไหมก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าผมอยากเล่นหลังเว้ย ตอนนี้ก็เริ่ม lag แล้วนะครับเนื่องจาก มอนเยอะชิปเลยดูชิปกองเนี่ยเดี๋ยวผมซูมไม่ดูเลย กองเหมือนขี้อ่ะเหมือนขี้อ่ะเข้าใจไหมเขาว่าขี้อ่ะงั้นเราเร่ง speed ไปเลยนะครับไป
All alive. The devil's in the detail, and good inside. Oh, a holy crime. But how can I hide you without an alibi? It's a reckless fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going round like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a reckless fight without an alibi. You took my innocence without an alibi. Oh, smoking gun. You got me on the run, we all that will come. We're up, up till dawn.
คนครับ ผมมีปัญหาใหญ่นะครับ เนื่องจากผมอัพไอเซนไม่ตันแล้วนะครับนะ เดี๋ยวตัดไปดูกันเลยว่าเราจะผ่านหรือไม่ไป
But how can I hide you without an alibi?
Rise up and face the demon. Rise up and face your fear. Rise up and face.